เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้ครับมีรี Command Block มาอีกแล้ววันนี้ครับตามปกคลิปตามชื่อคลิปเลยวันนี้ครับเราจะมาเล่น Command Doctor Strange กันโอ้โห บอกเลยมาเวลนี่คือสิ่งนะครับผมที่เราจะแปลงร่างเป็น Doctor Strange หรือว่ามีพลังไม่ใช้คำว่าแปลงร่างเลยใช้คำว่ามีพลังนะครับคลิปนี้ครับผมขอ500ไลค์นะครับผมและครั้งหน้าเราจะมาทำพวกแนะนำพวกชุด Doctor Strange ผ้าคลุมคาถาสร้อยแส้ของ Doctor Strange มีหมดแต่วันนี้เรามารีวิวแค่พลัง Doctor Strange ครับผมมาทำยังไงบ้างใช้แค่4อันนะครับผมนี่ผมปิด game mode ให้ดูโอเค Doctor Strange นี้ใช้แค่4อันนะครับหนังสือนะครับแล้วก็นี่เลยนี่วางงี้นะ วางงี้นะครับแต่ก็จะมาต้องว่ายังไงต่อล่ะบอกเลยว่านะครับบอกเลยว่าจะเป็น Doctor Strange ได้ไม่ต้องใช้ mod เลยวางเขียวตัวนี้ครับผมนี่ทำไมต้องใช้สีเขียวก็ในหนังก็มันมีนาฬิกาสีเขียว gem เขียวแค่นี้ครับผมแค่นี้เองทำไมต่อไม่ต่อตีครับผมตีให้รอบๆตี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 นี่เป็นไงแค่นี้แหละครับเดี๋ยวพลังผมอยู่นี่พลังผมหายออกมาแล้วพลังผมมาแล้วนี่ไงหนึ่งอันนี่ครับพลังผมกลับมาแล้วคือแบบอ้อ ใจเย็นใจเย็นลูกพ่อใจเย็นเดี๋ยวเราจะมารีวิวพลังทีละอันเลยนะครับผมจะมารีวิวพลังทีละอันเลยถือสองมือให้เหมือน Doctor Strange หน่อยแล้วก็เป็นไงนี่อันใหญ่ได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวมารีวิวพลังทีละอันเลย ว่ามีพลังอะไรบ้างนะครับผมนะบอกเลยว่าก็คงจะโดนใจมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทีละอันกันเลยนะพลังของเจ้า Doctor Strange คนนี้ เป็นพลังที่โคตรเท่นะเดี๋ยวผมเอาหมูออกมานะครับพลังแรกครับผมเอาทีละอันเลย พลังแรกครับพลังแบบ attack คือแบบทีเดียวตายนะแบบเนี่ย คือคุณถือเนี่ยนะครับคุณก็โหดแล้วนี่คือพลัง attack นะครับพลังแบบคุณโคตรเก่งนะทีเดียวตายนะ นั่นไงพอกูเอาจากพอออกจากมือปั๊บเป็นทุกทีมาพลังที่2ครับนี่เลยเดี๋ยวทำไมต้องมาอยู่ในมือด้วยนายเอาออกมาจากมือสิเหมือนมันอยากให้อยู่ในมือนะมาเป็นพลัง defense นะครับป้องกันนะครับผมสำหรับพวกตัวอะไรเนี่ยยิงมาเราก็จะไม่ตายไม่เชื่อดิใช่ไหมผมว่าทุกคนน่าจะไม่เชื่อเนี่ยครับบอกเลยว่า skeleton กับ skeleton เนี่ยยิงมาก็แบบไม่ตายนะคือแบบเสกแกะเฉยเลย skeleton อยู่นี่ เสีย ขอโทษเราขอโทษนะ skeleton เดี๋ยวขอปรับแบบมาพลังนี้คือพลังที่ defense นะครับมาดูกันมา game mode 0ยิงมา นี่เห็นไหมครับ นี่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 เห็นไหมครับเห็นไหมครับเลือดเราก็ไม่เสียนะครับนี่พลัง defense นี่คือพลัง defense นี่นี่ไม่มีทำอะไรเราได้ครับผมนี่นี่นี่เห็นไหมโคตร defense แต่เราไม่เสียเลือดนะครับแต่เมื่อกี้เสียเลือดพอแล้วโดนหลังเต็มๆเลยเห็นไหมเห็นไหมยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิเห็นนี่ครับคือพลัง defense พลังต่อไปดีกว่านะครับโยนทิ้งได้ไหมของซ้ำๆเนี่ยเฮ้ยลืมเลย ลืมไปได้ไงแต่ละพลังนะครับผมบอกเลยว่ามันมีขีดจำกัดของมันก็คือมันเนี่ยสามารถเอาวางตรงพื้นได้นะเอาออกมาก่อนนี่ครับนี่คือพลัง defense ทำให้ทุกอย่างหยุดเคลื่อนไหวเนี่ยฮะดูครับดูหมูทุกอย่างหยุดเคลื่อนไหวเห็นไหมไม่ต้องหมูหรอกคือแบบแค่นี้มันก็หยุดเคลื่อนไหวแล้วเว้ยเนี่ยเห็นไหม มาแล้วก็รอ delay 3 วินะครับมันจะกลับมาก็คือพลังคุณหมดนั่นเองนะครับรอมันกลับมานะครับลองไม่ใช่ลองดู โอเคดูนะดูนะสวัสดีครับมุมสวัสดีโอ้ยผิดคิวผิดคิวผิดคิวโอเคโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่นี่ครับของยังหยุดอ่ะเห็นไหมเอากลับมา เอากลับมาต้องหาอะไรที่มันแบบชลมุนวุ่นวายวุ่นวายหน่อยนี่ฮะมันอยู่แค่บริเวณรอบวงนะครับวึบ วึบ วึบ วึบนี่นี่ วึบวึบ วึบนี่เฉยหมดเหมือนแบบ เดี๋ยวเห็นไหมฮะตีก็ยังนิ่งตีก็ยังนิ่งเจ้าเนี่ย skeleton เนี่ยยิงธนูใส่เราเว้ย นี่ของจะอยู่ตรงนี้เนี่ยหยุดหยุดยิงมาอย่าเพิ่งยิงสักคนหนึ่งโอ้ยไม่ได้ใช้พลัง เห็นไหมทุกอย่างนิ่งครับเข้ามาใกล้ๆตัวก็ไม่ได้นะครับทุกอย่างจะโดนบล็อกหมดนะครับมันจะนิ่งหมดเลยเห็นไหมอยู่เฉยอยู่เฉยถ้ายิงเป็นธนูมาดีกว่า นะต้องกะจึ๊บ ไม่ทันเห็นไหมเห็นไหมธนูอยู่นิ่งเห็นไหมโอ้เห็นไหมครับทุกอย่างอยู่นิ่งจริงถ้ามันยิงธนูใส่เราเว้ยลูกธนูมันก็จะค้างอยู่บนฟ้าเว้ยโอ้โห กระเด็นอีกแล้วเห็นไหมดูลูกธนูนะนี่เห็นไหมหยุดยิงได้แล้วหยุดยิงได้แล้วเห็นไหมเห็นไหมโคตรเท่ครับลูกธนูแบบหยุดการเคลื่อนไหวโอเคเอาออกดีกว่านะครับก็ประมาณนี้มันมีเยอะมากเว้ยตรงๆเลยอันไหนรีวิวเสร็จแล้วก็ทิ้งแม่งไปแล้วลืมไปว่าทิ้งมันเป็นอย่างนี้มันทิ้งไม่ได้โอ้โหแล้วก็ต้องเอากลับคืนมาอันนี้ครับคือพลังประตูวาร์ปนะครับประตูวาร์ปเป็นไงไม่ว่ากดแล้ววาร์ปได้ด้วยต้องวางกับพื้นครับ แล้วก็มานี่คือประตูวาร์ปนะครับจะวาร์ปอีกที่หนึ่งโอเคไว้สั่งนี้แหละไม่วาร์ปครับปกติมันจะวาร์ปไปทำไมตอนนี้ผมเล่นครั้งแรกมันเลยวาร์ปวะช่างมันแล้วกันครับมันวาร์ปได้แล้วกันได้ไงจะวาร์ปก็วาร์ปหรือว่าต้องเข้าอันแรกวะ โอเคครับอันนี้คืออันแรกโอเคดูนะ โอเคได้นั่นแหละครับผมเรารีวิวแล้ว3อันต่อไปอันนี้ มึงคิดจะออกมาก็ออกมาเนาะอันนี้ครับบอกเลยมันคือวิชา speed โอ้ The Flash ออนแหวนแต่ถ้าวางอะครับเป็นไรครับดูกันครับถ้าวางเป็นไรไหมครับดูสิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับโอเคก็แปลว่าได้แค่วิ่งเร็วครับวิชานี้มาฮะอันนี้ก็คือวิชาวิ่งเร็วนะครับต่อไปเลยอันนี้นะครับอันต่อไปครับผมคือ regen ตกมาไม่ตายปึ๊บ เป็นไงล่ะไม่ตายนะครับแต่ก็เกือบมันคือที่ regen เลือดนั่นเองนะครับผม นะบอกเลยสุดยอดมากนะครับนั่นแหละครับผมอันนี้สุดยอดมันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะไม่เชื่อดูดูใหม่ดูใหม่มันมีเอฟเฟกต์ออกมาตรงหน้าเราเว้ยนี่ดูนะพร้อมนะ F5 ให้ดูเลยฮึบ ปึ้ง อย่างเท่แต่ก็เกือบตายนะครับมาต่อไปเลยไฟนะครับเป็นพลังไฟนะครับดู นี่พลังไฟพลังไฟถ้าวางไว้เฉยนะครับมันจะเผาโดยอัตโนมัติเองหรือเปล่าดู บึ้ม หมูเรียบร้อยครับเนี่ยครับพลังไฟต่อไปครับอันนี้ครับ เป็นพลังสายฟ้าเนี่ย นี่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  ถ้าวางไว้จะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับมาดูเลย ถ้าวางนะครับมันจะเป็นสายฟ้าที่ใหญ่ขึ้นดูโยนเหลืองไปด้วยให้หยุด อ่ะไม่ระเบิดเหรอนั่นโอ้โหยังไม่ทันกดเลยยังไม่ได้ผมไม่ได้กดนะมันจะ delay ของมันเองครับโอเคโยนไป ไปครับผมนั่นแหละนี่แหละคือพลังสายฟ้าผมต่อไปเป็นพลังที่มีชื่อว่า fireball ถ้าวางไว้เฉยนะครับพลังนี้น่ากลัวมากบอกเลยว่า มึงเพิ่งจะปะโอ้โห
Surprise, motherfucker.
เป็นไงครับ พลัง fireball speed ก่อนอ๋อนี่ให้อย่ามาดูวงกว้างของพลัง fireball นะครับนี่คือยังไม่ได้ยิงนะเว้ยอ่ะ fireball อยู่ไหนวะ fireball attack fireball เนี่ยถ้าแบบยิงธรรมดาดูครับธรรมดานะมาดูธรรมดาครับนี่ครับแล้วก็ตีทีนึงไปเดี๋ยวดูความแตกต่างนะครับเดี๋ยวผมไปดูความแตกต่างของวงเจ้ากลับมาลูกพ่อเจ้ากำกลับมามาดูความแตกต่างกันครับนี่เลือดเสียนะ <gasps> ทำไมไม่ทำตามที่ข้าสั่งโอเคใหม่รอก่อน อ๋ออยู่นี่ ตีลงล่างตีลงล่างตีลงอ้า มาดูกันพลังมันแตกต่างกันนะครับถ้าวางไว้กับพื้นพลังมันจะใหญ่กว่านะครับถ้า fireball เห็นไหมแตกต่างกันไหมแต่พลังมันรุนแรงมากนะครับผมโคตรสุดโคตรสุดจะรุนแรง rebirth คือ heal โอเค attack หยุดเวลา defense อันนี้ก็เป็นไฟ อันนี้เป็นอะไรได้ไปแล้วสายฟ้าอันนี้อะไรวะโอ้โหคือนั่นแหละครับพลัง fireball นั่นแหละนะแต่เป็นลูกแบบเป็นลูกไฟเป็นลูกไฟอะนะครับผมมันจะเป็นพลังไม่ต้องเหมือนนั้นที่ต้องมานั่งตีนะครับวางก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรอกไอ้ตัวนี้ถ้าผมดูแล้วโอเคต่อไปครับอันนี้อ๋ออันนี้น่าจะเป็นพลังดูดหรือเปล่าดูดแป๊บนึงผมต้องเสกใช่ไหมไม่อยากจะเสกเท่าไหร่เลยเนี่ยเสกแล้วจะออกมาอย่างเงี้ยนี่แหละคือเป็นพลังที่ต้องติดตัวนะฮะเนี่ยมันคือพลังดูดนะครับเห็นไหมใครเข้ามาในวงเนี้ยจะโดนดูดทุกอย่างเลยนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมทุกอย่างนะครับจะโดนดูดหมดทุกตัวเห็นไหมให้คุณเยอะแค่ไหน ให้คุณเยอะแค่ไหนคุณก็จะโดนดูดนี่ดู เห็นไหมพลังนี่แบบ แม่งสุดยอดแกล้งคนได้เลยมาพลังต่อไปครับพลังนี้ boost อะไรวะ boost speed โอเควิ่งเร็วอันสุดท้ายครับนี่เลย พลังนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นพลังที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเป็นพลังที่หายใจใต้น้ำดูกันจริงหรือเปล่าจริงหรือมั่ว อ่ะมาดูกันแล้วก็สามารถมองเห็นใต้น้ำได้ด้วยนะ มาพลังไหนวะโอเคดูนะผมจะหายใจใต้น้ำไม่ได้นะครับก็หายได้นี่วะเอาหายไม่ได้นี่วะจงกลับมาลูกพ่อจงกลับมาเร็วกดที่เขาจะหายใจใต้อ๋อกลับมา พลังไม่กลับมาทีครับให้อยากให้พลังกลับมาไงทำไมไม่กลับมากลับมาพลังอยู่ไหนน่าจะอันนี้หรือเปล่าอันนี้ boost speed โอเคลูกดาวคือดึงหมูใช่ไหมอ่ะนี่สีฟ้าหายใจใต้น้ำอ่ะโอเคนะนี่สีฟ้าหายใจใต้น้ำ แล้วก็เป็นสายฟ้าได้ด้วยโอเคก็เฮ้ยมันมีอันนึงที่เป็น game mode ถอดวิญญาณอันไหนวะลืมน่าจะอันไหนวะสักอันหนึ่งมันเป็นที่เราถอดวิญญาณครับอันนี้คือ warp โอเค จริงๆมันมีที่ถอดวิญญาณด้วยนะครับเป็น game mode 3แต่ผมไม่รู้อันไหนวะขอโทษจริงๆจริงๆมันมีตัวเสริมมันต้องใช้ตัวเสริมทั้งหมดอ่ะมันมีทั้งหมด18อันแต่ที่ผมเล่นเนี่ยมีแค่10อันแปลว่าผมเนี่ยต้องไปใส่โค้ดเพิ่มหรือว่าโหลดมาเพิ่มอันนี้ก็ให้ทุกคนไปลองเล่นแล้วกันถ้าใครอยากเอาไปลองเล่นนะครับโอเคก็มีแค่นี้แหละสำหรับ Command Block Doctor Strange เนาะถ้าใครอยากเอาไปเล่นก็เอาไปเล่นกันได้นะครับผมโอเคแล้วไว้เจอใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีครับนะฮะและครั้งหน้าอย่ามาขอ500ไลค์นะครับเราจะมารีวิวเรื่องเกี่ยวกับชุด Doctor Strange Command Block นะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ครับผมถ้าวันนี้มั่วๆดูยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะแบบมันแบบดึงออกมาแล้วมันแยกเงี้ยเนี่ยผมก็เลยงงเว้ยเนี่ยมันดึงออกมามันแยกเงี้ยบ้าเลยดูดิ ลืมเอางูปนกันมันก็ลืมนะครับโอเคไว้เจอใหม่ครั้งหน้าแล้วกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ผมสวัสดีจ้าเอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบ๊ายบุย